ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ ห่างหายไปนานเลย คือคิดถึงว่าคิดถึงการทำ YouTube มาตั้งหลายเดือนอะโอ้ ใช่ คือด้วยแต่ปัจจัยเนาะที่ทำให้ อ้ำต้องหยุดทำคลิปไปเนาะ งั้นเพื่อให้การเสียเวลา เรามา reaction กันเลยดีกว่า ซึ่งเพลงที่เราจะมา reaction ในวันนี้คือ
ในหมอกหนาลึกเหมือนดังเทพนิยาย
ถ้อยคำไม่มีวันลืมเลือน จาก 180 REALกีฬา Cover Song เนาะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า อ้าวมีเรื่องนึงที่อยากจะบอกคือตอนนี้อ้ำอ่ะเปิดเป็นการ donate เนาะหลายคนก็น่าจะรู้ว่าคลิปของช่องอ้ำซะส่วนใหญ่ประมาณ 90% เป็น reaction ซึ่งเพลงก็จะมีค่าลิขสิทธิ์ของเพลงเนาะเราก็จะไม่ได้เงินโดยตรง ก็คือบางเพลงเราก็ไม่ได้เลยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเราก็จะเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนาะก็เลย ก็เปิด donate ซะเลยเนาะถ้าใครเมตตาสนับสนุนด้วยนะคะ โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า คือแบบอารมณ์เหมือนเทพนิยายอะไรเงี้ย
เรียงร้อยถักทอประสานบาจีในราตรีของความฝันเพียงหลับตา
โอ้ยเสียง
หนึ่งนักเดินทาง
ขนลุกอะ
เดินลงก้าวเข้ามา ในหมอกหนาลึกเหมือนดังเทพนิยาย
แววเสียงกระซิบขับขานให้ดลใจ
เสียงเพราะทุกคนเลย
เหตุใดจึงเฝ้าตามหาคำตอบนี
ภาพข้างหลังก็สวยด้วยอารมณ์เหมือนภาพวาด
้ อย่าแส งประกายส่องทางทุกชีวิตยื่นมือนี้คว้าตามทางอันแสนไกล
โคตรเท่ แก แล้วเมื่อตอนช็อตนี้ขึ้นมาขนลุกเดินทางมาแสนไกลแล้วมีภาพเครดิตขึ้นมา ขนลุก
ที่เห็นกลับ
น้องภาษาเสียง
เราก็เคยมีรอยยิ้มอันแผ่วเบา
ในห่วงคำหนึ่งจบลงนาทีใด ต่อให้เฝ้ารอเพียงไรไม่พบเจอ
เพราะมาก โอ้ฟังไปร้อยรอบเลยดู
ออกเดินทางและคอยเฝ้าตามหาแม้ว่าไม่เจอทางขอแค่ได้ขับขานเป็นเพลงบทบรรเลงที่ได้เปล่งสะท้อนกูก้องและกังวานเหมือนร้อยพันทำนอง
เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ต่อให้วันนั้นจะต้องจางหายหรือว่าต้องสาบสูญโดยผู้คนหรือโชคชะตา
สวยมากภาพเสียงก็เพราะ
แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ยังจดจำได้ดี
เนี่ย ถ้ามาเบลอ่ะ
ไม่มีวันลืมเลือน
ฟังกี่รอบก็รู้สึกว่าเพราะมากไม่รู้ทำไม โอ้ยขนลุก
ปลายนิ้วเกี่ยวกันผูกพันด้วยสัญญา
อ๋อหิมะเมื่อกี้เป็นฤดูใบไม้
ยังได้เห็น ผู้ใดนั้นในความฝัน
ทุกคน
คงเหลือแค่เพียงสุ้มเสียงของกังวาน
โอ้ยชอบเพลงนี้มาก
สั่นสะท้านท่ามกลางในห่วงนิทรา
แบบร้องก็เพราะ
เรื่องร้อยถักทอประสานถ้อยวาจีในราตรีของความฝันเพียงหลับตา จดจำเล่าขาน
เนี่ย บาเบล
จากนี้ทุกช่วงครา
โคตรเพราะ
ให้เป็นเรื่องราวตำนานเทพนิยา
ไม่รู้ทำไมมันเพราะจังวะท่อนบาเบลเนี่ย
ย
ขนลุก อุ้ยขนลุก
ออกเดินทางและคอยเฝ้าตามหาสุดเส้นริมขอบฟ้าบนเส้นทางแห่งโชคชะตา จุดประกายดลบันดาลความฝันบนเส้นทางเหล่านั้นได้ร้อยพันผู้คน
เสียงสองคนนี้ โอ้ transition
ต่อให้วันหนึ่งจะต้องจางหายหรือว่าต้องสับสนโดยผู้คนหรือโชคชะตา แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านั้นจะรักษาและลงยังนับตรงที่เดิม ออกเดินทางและคอยเฝ้าตามหาแม้ว่าไม่เจอทางขอแค่ได้ขับขานเป็นเพลง บทบรรเลงที่ได้เป็นสะท้อนของก้องและกังวานเมื่อร้อยพันทำนอง
เพราะมากเลย
ต่อให้วันหนึ่งจะต้องจางหายหรือว่าต้องสับสูญโดยผู้คนหรือโชคชะตาแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ยังจดจำได้ดี
ขนลุก
ไม่มีวันลืมเลือน
เหมือนน้ำตาจะไหลอะตอน เป็นดี
ให้เป็นไปดังทำนองเรื่องราวที่นิยาย
ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยอะ โอ้โห โอ้ ก็นั่นแหละได้จบไปแล้วคือเพลงเนี้ยฟังกี่รอบก็คือแบบชอบมากอะอารมณ์เหมือนเทพนิยายมีความแบบซึ้งๆ โอ้ ชอบไม่รู้มันคืออะไรแต่แบบชอบมากเลยอะ เออตอนที่ออกใหม่ๆนะฟังแบบทั้งวันทั้งคืนอะคือชอบมากอะ จริงๆพอตอนท่อนของบาเบลอะไม่รู้ทำไมเป็นอะไร มันแบบฟังกี่รอบก็คือเพราะมากอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันส่วนท่อนอื่นไม่ใช่ไม่เพราะนะแต่ก็เพราะแต่ด้วยความเราชอบบาเบลไง อืมแล้วจะไหนช็อตที่ว่าเดินทางกันแสนไกลแต่มีแล้วก็มีภาพเควนตินขึ้นมาโอ้โห
ที่ได้เปล่งสะท้อนกู
โอ้โหคือแบบ
วานเหมือนร้อย
ขนลุกอะเริ่มไม่หมดแล้วโอ้น้ำตาจะซึมออกมาแล้วโอ้เพลง
ต้องจางหายหรือว่าต้องสาบสูญ
คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแหละถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ยังจดจำได้ดี
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ไม่มีวันลืมเลือน